ในโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 ประจำปี 2015 กรุงเทพ ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เป็นเจ้าบ้านจัดการแข่งขันนัดที่ 38 ประจำวันเสาร์ที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ระหว่างทีม Bangkok U DEFFO เจ้าบ้านพบกับทีมอัสสัมชัญยูไนเต็ดค่ะ ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะคะ ทีม Bangkok U DEFFO ได้มีการประชุมตัวผู้เล่น ทั้งออกวอร์มร่างกาย เตรียมความพร้อมก่อนลงสนามค่ะ และเปิดพิธีการแข่งขันในเวลาต่อมาค่ะ เริ่มการแข่งขันหมดไปในครึ่งแรกก็ยังคงเสมอกัน 0-0 ค่ะ ในช่วงครึ่งหลัง ทีมอัสสัมชัญนำประตูไปก่อนด้วยคะแนน 1-0 ไม่นานนักนะคะ ในนาทีที่ 75 เจ้าบ้านอย่าง Bangkok U DEFFO ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ยิงประตูเสมอไปด้วยคะแนน 1-1 ท้ายเกมการแข่งขันอัสสัมชัญยูไนเต็ดนำประตูได้อีก 1 แต้ม จบการแข่งขันนะคะ ทีมอัสสัมชัญชนะทีม Bangkok U DEFFO ไปด้วยคะแนน 2-1 ถึงเกมนี้จะแพ้นะคะ แต่เกมการเล่นของ Bangkok U DEFFO ก็ไม่ธรรมดาสำหรับทีมน้องใหม่ นับได้ว่านัดนี้ Bangkok U DEFFO สู้ได้สมศักดิ์ศรีจริงๆค่ะ
เกมสนุกฮะเล่นดีทั้งคู่เลยฮะเสียดายที่แบงคอก เสียสมาธิท้ายเกมนะแล้วก็โดนยิงนาทีสุดท้ายแต่บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักนะสนุกสนานดี อยากให้พวกเรามาเชียร์กันเยอะๆฮะเพราะนักกีฬาเนี่ยความสำคัญอยู่ที่กองเชียร์มีกำลังใจแต่เขาเล่นดีอยู่แล้วนะครับมานะฮะแพ้นัดนี้นัดหน้าเอาใหม่ครับผมว่าโอกาสน่าจะทำได้ดีฮะทีมนี้เป็นทีมที่มีอนาคตครับมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ
ครับวันนี้ทีมเราก็ถือว่าทำกันได้ดีนะครับ ขาดอย่างเดียวขาดการแบบการจบประตูครับการเข้าทำแต่ละจังหวะครับ ก็ รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ยิงประตูในวันนี้ครับเป็นนิมิตหมายที่ดีประตูแรกก็ครั้งต่อไปก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ก็เกมนี้นะครับด้วยถ้าโดยรวมแล้วคือเกมค่อนข้างที่จะสูสีนะครับ รูปเกมก็ค่อนข้างที่จะเปิดแลกกันเพื่อที่ทั้งสองทีมเนี่ยต้องการประตูทั้งสองทีมนะครับ แต่ว่าก็คือในเรื่องของเกมเนี่ยมันก็เป็นความผิดพลาดในเกมอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของเกมฟุตบอลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ผลออกมาเราอาจจะแพ้ 2-1 แต่ถ้ามองในภาพรวมหรือรูปเกมหรือว่า <clears throat> รายละเอียดของผู้เล่นเนี่ยเราไม่ได้เป็นรองหรือด้อยกว่าเลยครับแค่ผลสกอร์ออกมาแล้วเรายิงได้น้อยกว่าเขาแค่นั้นเองครับ
ก็ต้องแก้ไขลูกผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนมาเล่นแผนใหม่ครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเอง ต้องปรับระบบอีกนิดนึงนะครับ ก็ ใช้เวลาอีกประมาณนิดนึงทีมจะดีขึ้นกว่านี้เยอะครับ ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับให้ช่วยกันมาเชียร์ทีม Bangkok U เยอะๆนะครับก็ ต้องการกำลังใจครับยิ่งมีกำลังใจนักกีฬาก็ยิ่งมีกำลังใจเล่นมากขึ้นครับมีแรงฮึด เพื่อที่จะล่า3แต้มครับ
ก็น้องๆก็เล่นดีนะฮะแต่ก็ผิดหวังในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับเราก็ถือว่าทำเต็มที่แต่ก็มีจุดที่เราต้องแก้ไขคือ ในแผงหลังที่ยังสมาธิยังหลุดในช่วงบางช่วงนะ ก็ต้องแก้ไปแต่ละแมตช์นะครับ คือเบื้องต้นก่อนเลยก็อยากจะเชิญชวนนะฮะน้องๆทุกคนที่ในมหาลัยกรุงเทพทีม Bangkok U DEFFO เนี่ยก็คือทีมมหาลัยกรุงเทพเนี่ยรับทีมเต็มๆ จุดเด่นของเราก็คือเด็กนักศึกษาในมหาลัยที่เล่นนะครับ ก็มีความมุ่งมั่นที่จะ ก้าวไปสู่เป็นทีมที่ดีในอนาคตนะครับ แล้วก็ การเล่นเกมรุกของเราเนี่ย จะทำให้ แฟนบอลเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบเป็นบอล entertain นะครับแต่ผลการแข่งขันเนี่ยเราก็อาจจะมีบ้างที่ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆในมอกรุงเทพมาช่วยเชียร์ในแมตช์ที่เราแข่งในบ้านนะครับ